สูงโอ้ พ่อพันธุ์นะครับ ลูกตัวไหนแล้วนะ ลูกเก้าเจริญนะ
น่าจะ
พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ ลูกชาย
ลูกสองหรือเปล่า
เก้าเจริญนะ สูงร้อยห้า ร้อยห้าสิบนะ ตอนนี้เนี่ย ควายกี่ปีแล้ว
ประมาณสองปีกว่า
สองปีกว่านะ สองปีกว่า สองปีกว่าลูกชายก้าวเจริญนะครับ พ่อพันธุ์คุมฝูง ใหญ่มาก น้องน้องสูงเท่าไหร่นะ ยืนเทียบดิ ร้อยหกสิบร้อยหกห้า น่าจะเกือบร้อยหกสิบมันนะ ควายตัวนี้น่าจะเกือบร้อยหกสิบนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูง สองปีกว่า แม่พันธุ์เรากี่ตัวนี่ ชมแม่พันธุ์นะครับ
หกแปดตัว สองสี่ หก หก
แม่พันธุ์ก็มีแต่ตัวไซส์ใหญ่ๆนะ ร้อยสี่สิบขึ้น
สี่สิบขึ้น
ร้อยสี่สิบขึ้นทุกตัว ตัวนี้เชื่องนะ เราปล่อยแปลงนะมีหญ้าไหมครับ
กินเล็มกินเอา
หญ้าเล็ม อ๋อแล้วก็
กินฟางกินหัวหาง
กินฟางกับหัวอาหาร แต่ชมแม่พันธุ์นะ เดี๋ยวพาชมแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์โอ้ ตัวนี้ลูก ลูกเขาล่ะ เนี่ยนี่ลูกตัวเนี้ย อืม จ่ายลูกดีนะครับนี่ครับ ลูกตัวเมียนะ จ่ายลูกดีครับ ดูแม่พันธุ์ แม่พันธุ์น่าจะไซส์สี่สิบ ขึ้นนะครับสี่สิบสี่ห้า เนี่ยตัวนี้อ่างดีนะ สวยๆจับได้ทุกตัวนะ จับไม่ได้
เขาไม่ออกคอก
ตัวนี้เขาสวยนะ นี่สวย นี่ครับแม่พันธุ์ลูกตัวเมียนะ โอ้ลูกตัวเมียสวยเลย สวยมากครับ
ลูกปังเป็นริ้ว
ตัวนี้ลูกปังแปดริ้ว ปัง สวยนะ มาดีเลยนะ แม่น่าจะสูงร้อยสี่สิบห้านะ
ประมาณนั้น
ไม่แน่นะสี่ห้าแปดเกือบเกือบห้าสิบอ่ะเกือบห้าสิบอ่ะ นี่ครับลูกปังแปดริ้วมาสวยมากครับ แม่ก็สวยนะ อู้ ลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนโอ้มาดีเลยนะ ฝูงควายงามสะพานสี่ <laughs> ของอบตชาญนะครับของนาชาญ เนี่ยตัวนี้อ่างนี่ไหนท้องเหรอ
ของทุกตัวเลยครับ
ท้องกับตัวนี้ทุกตัวเลย
นี่ฮะจนเอาไปขับแล้วมันหลุดแล้วไปจนขับต่อ
อืม ไปคุมฝูไปไปฝากผสมเหรอ
ครับ โอ้ตัวผู้ตัวนั้นตัว
ปล่อยแปลงนะครับ
ตัวเล็ก
อืม
กาก
ตัวตัวตัวผู้ตัวไหน
นำหน้าเนี่ย
ตัวเล็กอะนะเขา
ฟังมาแบบ
เขามันสวยเนาะ
เขามันออกมามันแมว
อืมเขามันออกออกทันสมัยอ่ะ อันนั้นซื้อมาหรือว่ามัน ลูกติด ตัวผู้นะ
ลูกปังมากันครับ
อ๋อลูกปังแปดริ้ว
ไปผสมมา
ว่าชอบปังแปดริ้วนะ มาแล้วครับ
ส่วนตัวนั้นเป็น
ฝูงควายงามสะพานสี่ ของอบต ของนาชาญนะครับ อบตชาญ เคาะถังแล้วก็เข้าคอก จะมีแม่พันธุ์ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อนนะ เดินเอาหน้าเนี่ยเล็กกว่าเพื่อน
ตัวนี้สองตัวเหล็ก
แต่พวกนั้นไซส์ใหญ่มาก เนี่ยลูกสาวตัวนี้โคตรสวยเลยนะปังแปดริ้วอะ พ่อพันธุ์ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียตัวนี้ก็สวยนะ ลูกสาวตัวนี้ก็สวย เนี่ย แม่พันธุ์นะครับ
มีตัวผู้ตัวนี้
ตัวตัวผู้ตัวตัวนี้ลูกปังใช่ไหม
ปัก
โอ้ปังตัวนี้สวยนะ
ตัวผู้
อืมเขาสวยด้วย
เขามันแม่มันครับ
อืม เขาทรงออกทันสมัยอ่ะ เขาสมัยใหม่ฮะ นี่ครับ พาชมฟาร์มควายงามนะครับ ตรงหลังตลาด สะพานสี่นะ เดี๋ยววันหลังจะ โทรนัดน้าชาญนะครับ วันนี้มาแกไม่อยู่ครับก็เลย โอ้ลูก ตัวผู้ตัวนี้โคตรสวยเลยนะ โอ้สวยมากนะ
ที่โต
มันจับ ทรงเขามัน ทรงเขามันสวยฮะ มีตัวผู้ทั้งหมด แค่สองตัวนี้นะ
มีตัวเล็กอีกตัวนึงครับ
อ๋อตัวเล็กเพิ่งออกเพิ่งออก ตัวเล็กจะเป็นพ่อตัวนี้นะ
ครับ
อืม นี่ครับตัวผู้ตัวนี้โคตรสวยเลยครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัว
หน้าเขาสวย กี่เดือนนั้น
อันนี้ก็ประมาณเจ็ด
เจ็ดแปดเดือนนะนะ
แปดเดือนนะ
อืม
พอตัวตัวนั้นมัน ออกมาบ่ายเดือนหนึ่งไอตัวนี้ตามมา
อืม แม่เขาตัวนี้นะ
ตัวนี้
นี่ครับแม่ลูก เขาเหมือนแม่นะ สีเหมือนแม่เลยนี่อู้หนาไหม
หางก็เลย
อู้หนาก็ก็หล่อเลย
หางมันก็สวย
หางก็สวยนะ ตัวนี้เกรดประกวดได้นะ อู้เขา นี่ครับงามครับอู้งามครับ แข้งขาไหม เออใหญ่ไกลเท่าแม่นะ นี่ ควายเจ็ดเดือน แปดเดือนนี่อู้ สวยมากนะครับ มีแต่ตัวงามๆ จะมีแม่นี้นะ เล็กกว่าเพื่อนนะ น่าจะร้อย ร้อยสามสิบกว่านะอืม มีแม่นี้เล็กกว่าเพื่อนนะแต่ลูกมันก็สวยนะ มันจะให้ลูกดีนะ
ลูกในตัวนี้
นะ นี่นะ
ครับ
อ๋อ
มันได้ลูกประมาณสามตัว
พ่อมันตัวไหนนี่
สี่ตัว
ส่วนมากก็ผสมกับปังแปดริ้วถ้ามันไม่ติดก็พ่อคุมฝูง อืม โอเคครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยววันหลังจะมา อัปเดต ให้ดูใหม่นะครับฟาร์มควายฟาร์มนี้นะครับ ของอบตครับ ของอบตชาญนะครับ โอเคครับผม